เว้ย
เปิดประตูค่ะ
โอ้ พร้อมยัง
ฮะ
พร้อมแล้วใช่ไหม
ไง ฉันพร้อมแต่เกิดแล้ว
เฮ้ยงั้นต้องพูดนี้สิฮะ
ฮะ มึงเปิดประตูมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ย งั้น โอ้ พวกเราไม่รอช้าหรอกอย่ารีบฮะ อะไรกัน นี่มัน อะไรกันฮะ มันมันมันใครเหี้ยอะไรมึงฮะ
โถ่เอ้ยวันนี้หัวหน้าสั่งอีกแล้วโอ้
มันมันไม่เห็นเรา
ตาได้หมดเลยที่ฉันเห็นมันจะขายหมดเลยจะจะขายให้เกลี้ยง
What fuck เอา ไอ้เหี้ย
โถ่เอ้ย
ฮะ
แม่งเอ้ย
ทำไมมันกัดตะลึงเลยวะเอาใครวะไอ้เหี้ย โอ้ก็ได้ เรื่องเสียงเหี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเปิดประตูดีควายโอ้
เปิดเปิดประตู
มึงเปิดประตูหาแม่มึงเหรอฮะ ไอ้เหี้ย Secret ไอ้เหี้ย Secret Agents อ๋อ
ไอ้เหี้ยตัวปัญหาอีกแล้ว
เจอด็อกตีนี่หว่า
โอ้ฉันว่าเลยมันล่องหนเอ้ยไอ้
เอา ปัญญาอ่อนไล่ควาย
โถ่เอ้ยไม่เล่นแบบนี้น่ะ
เอาเลยวะ
อ่าอุปกรณ์ใช้งานค่ะ
ไม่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 ปิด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 โอ้ไม่โอ้ย
ปิดอุปกรณ์
ไอ้เหี้ยดีดีกว่าจริง ไม่ให้ออก
อ่ะอ่ะฉันไม่เอาจริงดิงั้นเอาไปก่อนเอาไอ้เหี้ยแล้วกูจะไปงั้นงั้นฉันไม่เล่นกับแกฉันไม่ได้สนุกด้วยฉันไปละบ๊ายบาย
เอาจริงแล้วเหรอโอ้มึงเอานี่ไป
เอา ไอ้เหี้ยมึงให้อุปกรณ์กูหมดเลย
เข้ามา เอ้ย เข้ามาเอาไอ้นี่โอ้ย
หน่อยแน่ แกไม่ให้ฉันหนีงั้นแกก็แลกมาดูชีวิตละกันไอ้
อ๋อ
ไอ้เหี้ยอี
โอ้อ๋ออ๋อ
โอ้ยมึงจับกูหาบอกว่า
ไม่เนาะ ด็อกเตอร์ไม่เนาะโอ้ยโอ้
ฮะฮะ
ไอ้ควาย
โอ้ย ฉันไม่ให้แกหนีหรอกเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเอ้ยแกเจอแน
มึงอย่าเออ ไม่ไม่โอ้
่เอ้ย โถ่เอ้ยกันเจอนี่ไปก่อนละกันไม่บ้าหวยอ่ะ
ไม่ ไม่ ไอ้เอ้ย
เฮ้ยฉันไม่เล่นละเฮ้ยงั้นไปก่อนละฮะใครว่าไอ้ตูแกเจอแน่เทคโนโลยีของฉันแน่
ฮะ ฮะไอ้เจ้าด็อกเตอร์แกโดนแน่
โถ่เอ้ยแม่งเอาควันไปหมดเลยไอ้ควายเอ้ยเออไอ้เจ้านี่โอ้โหโคตร
โดนเลเซอร์เลย
อ่าไอ้โถ่เอ้ย
โคตรเท่
งั้นแกเจอนี่สักหน่อยแล้วไปบ้า
เอา เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมันลงไปทำไมวะเดี๋ยวนี้
ที่ไหนวะเอาไป เดี๋ยวมึงหนีไปไหน ไอ้เหี้ยโดนก็จะตาย
เออโจทีวีก็จะแตกจ้า แตกเลยแตกเลยไม่มีใครรู้หรอก
โอ้โห ยางโหด
เดี๋ยวฉันไปวางแผนนะโอเคนี่เจ้าตัวนี้นี่เออฉันหลอกแกแล้วไอ้โง่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเก่งเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงเก่งเหรอเก่งใช่ไหมเก่งเหรอเก่งก็ตายไปซะ
ไม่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  ไม่เนาะ เออ
เตรียมตัวดูผลงานได้เลยเออ มีตัวอะไรสยองหัวกูวะโอ้โอ้โอ้
อะไรอ่ะ ฮะ
หน่อยแน่แน่ออกไปเลยไอ้แมลงวันเอ้ยโอ้ยออกไปเดี๋ยวนี้ฉันจะกลับบ้านแล้วโอ้ย เจอปืนเจอปืน
เฮ้ยกดปุ่มแป๊บงั้นกลับบ้านกันละบ๊ายบาย
เหี้ย เอ้
เออเจอสัมมาคารวะเลยโง่เออศัตรูไฟ
ยโอ้โห ช้างโง่ การ ไฟแน่รอไม่อย่าพาฉันทำเลย
ฉัน ไป
ไฟเลยเหรอโอ้ถ้าเป็นตาฉันฉันจะเป็นนี่แหละฉันอยู่ยังไงเจ้านาโกฉัน
โอ้โห เออ
ทำอะไรแปลกๆไหมเจ้าด็อกเตอร์
ขอร้องเลยอย่าฆ่าฉันเลยฉันขอเป็นแค่คนที่สิงร่างนะฉันขอโทษเป็นคำตอบแทนได้ไหมฉันขอโท
พูดมาสิ ให้อภัยไม่ได้
ษ ไม่
เฮ้ย ให้อภัยแกไม่ได้หรอก
นี่โอ้ใจเย็นพอได้แล้วเนี่ย
พวก ไปไปซะเฮ้ยเฮ้ยใจปากโคตรเลยนะมันน่า
มันตายแล้วมั้ง อะไรเนี่ยแค่
อะไรเนี่ยแล้วเหรอ
กูเหรอไอเด็ก
ตาย
เฮ้ย โคตรโหดเนาะ
ขีดข่วนมันธรรมดา ขีดข่วนเจ็บเฉยๆ
เออ เออเอออยู่ไหมฝากสปิเกอร์วูแมนแฟนฉันด้วยนะบาย
ไม่นะเพื่อน
เขาไปสบายแล้วล่ะ คิริโตะ ที่จริงฉันก็ไม่ตายแหละงั้นไปก่อนนะบาย
เฮ้ย เฮ้พวกดีพวกอยากไม่ได้เจอกันนานเลยว่ะจับมือ
นี่มาจับมือกันไหม โอ้จับมือสิ โย ภาพหลอนเหรอ
นี่คิริโตะมานี่จ้าอ้าวคิริโตะ
คิริโตะอ้าว ฮะ โอ้
คอมโลแมน
โอ้คิริโตะมาอยู่หรือเปล่า
เยี่ยมมาก โอ้
ยินยินดีที่ได้รู้จักงั้นลาก่อน
ลาก่อน ไททัน คอมโล
บาย